สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะพบกับ ใหญ่มากๆ
โอ้โหเมาส์อย่างไว โทษทีโทษที กลับมาก่อนลูก
พี่เดียเข้ามายังพี่
ไอ้เหี้ยไม่สนใจกูเลย
สร้างตัวหรือยังสมัครเกมก่อน
มึงจำอวตารยัง
เกมคุณภาพไปสมัครดี
โทษ ไอ้เหี้ยกูไปคุยคนเดียวก็ได้ พร้อมแล้วบอกแล้วกันสวัสดีครับทุกคนพบกับใหญ่มากๆเล่นตามคำขอแล้วกับ Roblox อ่ะเล่นก็เล่นตามที่ทุกคน request กันมาไม่ไม่เคยเลยนี่กูพูดจริงไม่เคยเล่นจริงๆสักครั้งในชีวิตผมจะลอง ลองเล่นเพื่อเป็นบุญกับตัวเองก่อนอื่นผมต้องทำยังไงผมจะต้อง screen monitor smart select อ่ะ เอ้ยมาแล้วสัตว์ Roblox มาแล้ว อ้าว Roblox กูหายไปแล้วอ้าว แค่ Roblox กูไปซ่อน อ้าวเอาหนักเลย เอาใหม่อ่ากูชื่ออานันต์กูก็อานันต์ไม่ได้ด้วยใช้ไปแล้ว ใครมันใช้ไปแล้วใครมันเอาชื่อกูไปใช้นันซิกซิกซิกด็อกเบนซิกซิกซิกเฮ้ยได้ว่ะโอเคเดี๋ยวต้องทำอะไรต่อเนี่ยว้าวอะไรวะเนี่ย โอ้โหสร้างอวตารก่อนสร้างอวตารก่อน
Hello.
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อแขนไม่เท่ากันไอ้เหี้ย เฮ้ยรูปนี้ไม่สวยแล้วว่ะเออ เอาละด็อกเบนซิกซิกซิก ไม่ต้องเอากระตุกโอ๊ย
มีแต่คนเชียร์ให้เป็น Phantom Force ว่ะ
ขอโทษ
อ่าของตัวเองก่อน
กูขอโทษ เอาใหม่ เอาใหม่กับ Roblox อีกรอบหนึ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ พบกับเสียงเกมฮะ กับ Fortnite ฮะ Fortnite ทุนต่ำ พบกับดีเจซันนี่ฮะ <laughs> ยี่แบบมีอูเด้อ ผมเข้ามาแล้วเหมือนผมจะเจอบิวซ่าหรือเปล่า ไอ้เหี้ยทำไมกูนอน <laughs> เริ่มจากไงก่อนแนะนำทีเล่นยังไงเก็บขนนก
ขนนกปั๊บเก็บสักอันหนึ่งแล้วก็ลากไปถึงเส้นชัยแค่นั้นแหละ
อ่ามันจะได้ energy พอได้ energy เยอะเราก็ไปเล่นโหมดอื่น
เอออันเดียว เอาไปเล่นเวท เนี่ยเนี่ยมีคนพิมพ์ว่าอย่างชอบใครวะเนี่ย
เกม
เออมึงอะไรอ่ะ
เก็บกี่อันอะเก็บกี่อันเก็บกี่อัน
เก็บได้มากสุดแปดร้อยอันอะลองกดเรื่อยๆดู
ไอ้เหี้ยพูดจริงปะเนี่ย
จริงลองกดดูดิถ้ามึงทำได้มึงโคตรเทพอะ
โอ้ย ไอ้เหี้ย
เพราะกูทำไม่ได้
โอ้โห วัน
ไปดิเหี้ย
หน้ามาร์กไอ้
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้ท่านไอ้
ไอ้เชี่ยไททันไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวอะไรวะนะ
ต้องว่างขนาดไหนวะเฮีย
โอ้โห
บิ๊กช็อค
ไอ้สัตว์ไม่มีอะไรทำเหรอวะไอ้วัน
อู้ อู้
ไอ้เหี้ย
อู้อะไร
ไม่ทำ
บิ๊กชัก
วะน่ะ
อย่างอื่นวะชีวิตแม่ง
บิ๊กชักบิ๊กชัก ไปดิทำไมกูไม่เดินทักที
โดดโดดโดด
มึงถือเยอะไป ตอนนี้ต้องกด drop หน่อย
โดดโดด โดด
เอาแค่อันเดียว เอาแค่อันเดียวพอ
ไอ้แข็งแรงแล้วสัส
กับสงบ
นี่ มันต้องพอส
เอาเดี๋ยวไป squat ก่อนกู ว่ากูจะแข็งแรงวันนี้ดู squat ทุเรศชิบหายเลย กูต้อง
จะเอาออกไหนวะไอ้
ไอ้เหี้ยโมเดลกูแทงตาหมดเลย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเราดูในไลฟ์ดิ ไอ้เหี้ยเฟรนช์ฟรายสวนลุมเอ้ยมีคนตาม snipe ห้องว่ะเอ้ยมึง snipe ห้องว่ะไอ้เหี้ยผมเพิ่งรู้ว่ามันสามารถดู zoom map ออกได้ผมเพิ่งเห็นว่าพวก big boy อะ Big Chuck อะแม่งอยู่ข้างนอก Big Chuck กูกำลังแบบ กำลังทำไอ้นั่นอะหนึ่งคนสี่ใจอะ อ๋อโอเคโอเคขอบคุณมาก เดินทุเรศชิบหายไอ้ Big Chuck โอ้โห Big Chuck ไม่แข็งแรงยังวะ
ยังสนุกกับฟิตเนสเหี้ยนี่อยู่อีกเหรอ
ไอ้ที่เขาแบกชักโครกแล้วอ่ะ
บิ๊กบิ๊ก
Big Chuck แม่งทำผมแบบกระตุกแล้วไอ้ ไปด้วยดิ Big Chuck ไม่แข็งแรงจังวะ ไม่มีอะไรเหี้ยไปกว่าการมีมีกิกกี้สองสามตัวเดินไปเดินมาแล้วเขียนพี่ซันนี่แข็งแรงพี่ซันนี่รับ add ผมหน่อย
ออกไปกูเข้าห้องไม่ได้ กู retry ยี่สิบเก้าครั้งแล้ว
ผมโคตร enjoy ตอนนี้โอ้โหเอ้ยต่อไป workout ไอ้เหี้ย Big Shock กู workout อยู่ ดู squat โอเค
อุ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเมทัลกุจิ ไอ้เหี้ยบิ๊ก
ซ้ายกดกระโดดอยู่นั่นแหละเขาบอกคลิกซ้าย
กูให้กดคลิกซ้ายไอ้สัส
เขาบอกเขาบอกให้กดคลิกซ้ายมึงกดกระโดดไอ้เหี้ย
มึงยังไม่สกอร์สักรอบเลยนะไอ้สัน
ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยกูไม่ไหวแล้วกด E ก่อนนะกด E เอาใครแย่งลูกวิ่งกู กด E กด E ค้างแล้วกดคลิกซ้ายอ๋อ
ซ้าย
ใช่ใช่
อ๋อ
ย่อย่ออีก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 
อ๋อกูจะ
แต่มีคนแย่งไว้อะ
นี่นี่ตัวมึงใหญ่ขึ้นมึงลองซูมเข้าไปตัวมึงเริ่มใหญ่ขึ้นเห็นปะ
เออเว้ย เฮ้ยผมเริ่มแข็งแรงแล้วผมเริ่มแข็งแรงแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยสนุกสัตว์
ใช่ อยู่ไหนวะ
เหี้ยกูท้อเลยไอ้สัตว์เออ เร็วอึด อึด อึดใหญ่มากๆไอ้เหี้ยมีลูกแคลนด้วยสัตว์
อืม
กราบละ
กูอยากเล่นด้วย
ให้โปรด ออกมาจากฟิตเนสไอ้เหี้ยทันที
Phantom Forces วะ Phantom Forces อยากได้ Phantom Force มาดิ
เออไปไปน้องวะ
ไป Phantom Force โอ้ยโหมดไอ้ห้องนี้นี่เอง
มาดิวะ
<laughs> มาดิ deploy อ่ะอ๋อนี่ไงกู deploy แล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โห ทำอะไรกันอยู่วะ
เดี๋ยวก่อนนะ
มาดิ โอ้โหนี่เกมเดี๋ยวนี่มันคือ Call of Duty สองพันสิบเก้า Remake Remaster เฮ้ยศพใครวะเนี่ย มาดิมาดิ Operation Top อ้าว นี่มันคือเคาน์เตอร์ หนึ่งจุดหก โอ้โห พระเจ้าสุดยอดแห่งความมัน หืมโอ้โห
มึงเล่นกับใครเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่ <laughs> ออกก็ได้ว่าเฮีย Secure Deploy อ๋อนี่ไงมา Secure Deploy ได้โอเครู้แล้วตอนนี้ผมอยู่กับบิลซ่า มาแล้วนะ
มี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 
โอ้โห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  โอ้โหกูยิงใครไม่ได้เลยโอ้โหเอ้ยกูยิงโดนเปล่าวะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย
แฮกไอ้สัตว์แม่งแฮกไอ้เหี้ย
อืม เออโอ้แม่ง
ไม่ตายเหอะ
นี่กูนอนขนาดนี้แล้วเนี่ย เฮ้ยกูนอนขนาด
เสียงเป็นไรครับ เสียงเป็นไรครับ
เปิดทองเลย
โอ้โห
เอ้ย เอ้ย
เอ้ยปืน
ไอ้เหี้ย ไอ้โอ้โคตรมันโอ้ยใครยิงกูโอ้โห
ตายแบบตายแบบไม่เห็นคน
โอ้เกมนี้แม่ง
เฮ้ยผมจำได้มันมี Phasmophobia อยู่ใช่ไหมในใน Roblox มี Phasmophobia ใช่ไหม ไป ไปแล้วกูไปหา Phasmophobia แล้วไอ้สัตว์ มี jump scare เยอะนะพี่มันเกมผี Specter ครับ
ภาพอย่างนี้มึงยังกลัวอีกเหรอ
<laughs> แม่แม่มันน่ากลัวมากเลย โอ้ย
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างหลังโอ้น่ากลัวจังเลยสัตว์เอ้ยโอ้ยน่ากลัวมากเลยซันนี่
สัตว์เลย
อยู่ไหน
เฮ้ยเชี่ย
อุ้ย
เฮ้ยเชื่อเชื่อวะ
กล่องมาเอากล่อง
เออ แม่หนูกลัวไอ้เชี่ยตกใจสัตว์เอ้ยกลัว
เอากล่องมา
ขวาซ้ายขวาซ้ายถอยมากันถอยมา
เฮ้ยเหี้ยไอ้สัตว์กล้วยเหี้ยตายแล้วพี่ตายแล้ว
ไม่